สวัสดีครับพบกับ To Be Continue หนึ่งหนึ่งสี่เก้า อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม World of Tanks Blitz นะครับผม ซึ่งรถถังที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ วี เค หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง P นะครับผม มี P ด้วยหรือเปล่าวะ เออ มี P ด้วย ซึ่งเป็นรถถังที่มาจากบริษัทปอร์เช่นะครับผม เป็นรถถัง tier แปด รถถังหนักของเยอรมันนะครับผม ไปดูความสามารถของมันกันเลยครับ ปืนใหญ่ขนาด ปืนใหญ่ที่ใช้เป็นปืนใหญ่ขนาดเออ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับผม ความสามารถดูไปดูเกาะกันเลยครับ แป๊บนึงนะครับ เกาะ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  เกาะหลักนั้นจะมีเกาะด้านหน้า ด้านหน้าสองร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับผม ด้านข้าง ด้านข้างเออหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับผม ส่วนด้านหลังก็ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับผม เป็นเกราะของป้อมปืนนะครับ แต่เกราะตัวผมไม่รู้ น้ำหนักคือ สองร้อย ร้อย ร้อยยี่สิบ ตันนะครับผม ส่วนความเร็วนั้นจะเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อนาที ความเสียหายนั้น จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ นัดต่อนัดนะครับผม อัตราการยิงก็ สี่ นัดต่อนาทีนะครับผม การเจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ครับ ซึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นปืนที่ ค่อนข้างแรงครับ แต่ว่า มันช้าครับ ด้วยความที่เป็นรถถังหนักไงเออ โอเคครับ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันแล้ว เราก็ออกรบกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านทะเลทรายนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า เพราะผมเล่นไม่ค่อยจะเก่งนะครับผม ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าผมเล่นมาถึง tier แปดได้ไง ได้ไงก็ไม่รู้ นะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับผม เรามี Object สองห้าสอง ยู ครับ แล้วก็ ที สิบเก้า เป็นเพื่อน แล้วก็ ไอ เอส ยู หนึ่งห้าสอง นะครับผม โอเค มีเพื่อนสี่คน เท่านี้เราก็อุ่นใจแล้วครับ แต่จริงๆผมเป็นแท้งให้ทุกคนนะครับ เพราะรถถังผมเกาะหนาไง ตรงนั้นมี Object กับ ไอ เอส นะครับผม ซึ่งที่เป็น tier เจ็ด ถือว่ายังโชคดีอยู่ที่ได้เล่นกับ tier เจ็ดนะครับผม โอเคครับ ที สองเก้าทำ ไอ เอส ไหม้ไปแล้ว ไอ เอส ยู ถอยดิ ไอ เอส ยู เออ มาครับ เกาะกูไม่เข้าครับผม มัน มันหัน เกาะข้างให้เรา แต่เรามันยิงไม่ได้ เอาอีกชิ้นนั้นกัน ใช้เดอเทียนะครับผม เข้าสองร้อย สามร้อยกัน reload นานหน่อยนะครับ สิบ ถ้าอัพเต็มหมดแหละจะประมาณ สิบสี่ สิบห้าแหละ เอาเฮีย ไอ เอส ยู แตกผม ไอ เอส ก็ไฟไหม้ครับ ไม่รู้จะดับทันเปล่า ไอ เอส ดับทันครับผม เจาะแม่งไม่เข้า ชาริออเทียยิงผมเข้าไปแล้วสามร้อย นะครับส่งขอความช่วยเหลือกันเนี้ย รอดแล้วไม่รอดเลย แม่งเอ้ย มันก็ยิงกูจังเลยหน่อยเฮียนี่ เอาตรงนี้แม่งแล้วกันนะผมหลังป้อมมัน โอเคครับทียี่สิบเก้ามีเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า ทียี่สิบเก้ามันหน่อยทียี่สิบเก้าโอ้โห reload ไม่ทันครับผมต้องให้ผมจัดการเอา ดูซิใครจะได้ก่อนโอเคครับทียี่สิบเก้าได้ก่อน ป้อมปืนมันหมุนช้านะครับ รถถังคันนี้ โอเคอย่างน้อยก็มี ไอ เอส มาให้ผมยิงหน่อย มามาให้กูยิงหน่อยสิครับ ตูม ยิงผมไม่เข้าครับโอ้ไอ้ที่นั่นผมเข้าครับผม ยิงไอ้ที่นี่หน่อยดิ ทียี่สิบเก้า เอาเลย สวย โอเคครับตาแรกก็ ประเดิมไปด้วยความชนะครับผมโอเค งั้นเราไปตาต่อไปกันเลยครับ โอเคครับนี่คือตาที่สองของผมแล้วนะครับผม ด่านกรีกโบราณนะครับ โอเคเราชนะแพ้เราก็ไม่รู้ครับ ไปกันเลย รถถังหลักทีมนี้จะมี ไอ เอส สาม กับ Tiger สองนะครับผม ช้านะครับบอกไว้ก่อนเลย ด้วยความที่ผมอยากได้รถถังเมาส์อ่ะ Super Heavy Tank ครับผม Tiger สองจะเป็นไหนของมันเหรอ ปล่อยให้ทีสามตัวนี้ได้ไหมได้อย่างเงี้ย มันสายส่งเลือด โอเคเราตอนนี้เราเจอ Tiger สองนะครับ Tiger สองผมว่าไอ้ที่นั่นน่าจะเป็นสต็อกไหน เลือดพันหก มันยังน่าจะยังเป็นสต็อกอยู่ สต็อกก็คือรถถังที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆครับยังไม่ได้อัพอะไรเลย ตุ่ม เข้าสี่ร้อยห้าไป ระวังครับระวังระวังไอ้เหี้ยโลบนะครับผม อุ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลยครับ โอ้ยตรงนั้นมี Tiger P เอ้ยไม่ใช่ดิ วี เค ร้อย พี ครับผม เดี๋ยวเรามี ไอ้บ้ามึงถอยดิเฮ้ย โอ้โหเฟอร์ดินานด์เก็บไปแล้วครับผม แยกเป็นเตอร์ ไอ้เหี้ยเหี้ยโลบยิงกูดีกว่า โดนโลบยิงครับผม มีคนบอกให้เอาโลบแต่มันเอาไม่ได้ครับผม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ไทเกอร์เอา เดี๋ยวผมไปกับ ไอ เอส สามก่อนมันอยู่คนเดียว เฮ้ยตรงนี้เอาโลบได้ไงมา เออเฮีย ตูมเข้าห้าร้อยไปนะครับผม เชี่ย บี เค ร้อย พี มา ตูมไอ้เฮียยิงไม่เข้า ยิงไปโดนตรงเหล็กหุ้มตีนตะขาบมันนะครับผม ลงไปดีกว่าลงไปเอามาเลยว่ะ ไอสามมันจะเข้าช่อง ค่อนข้างช้านะครับผม มา รถถังเหมือนกูเหรอสัตว์ รถถังเหมือนกูมึงเฟี้ยวเหรอเฮีย มึงมา มึงมึงเฟี้ยวเหรอ มึงเฟี้ยวนักเหรอไงสัตว์มึงเฟี้ยวนักหรือไงเฮีย แต่ไอ้เฮียแจ็คแพนเตอร์นะครับผม มันต้องเป็นของกูเท่านั้นแจ็คแพนเตอร์มึงอย่ามารัดกูนะ มึงอย่ามารัดกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยโดนรัดไอ้สัตว์ ไอ้ห่าเอ้ย โอเคครับไปตาที่สามกันเลยโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ด่านนอมังดีนะครับผม ทุกคนก็รู้ว่าด่านนอมังดีมัน มันทุกคนน่าจะรู้ดีแหละ ใช่แล้ว ยุทธการดีดีไง พูดอะไรเหี้ยเลยโอเคครับไม่พูดแล้วทำเพลงไป ด่านนี้จะเล่นยากหน่อยครับกับรถถังอันเนี้ย โอเคครับที่เราจะเล่นไป โอเคผมว่าจะไปทางดีกว่านะครับผมไม่ไปให้ ผมทาง มันมืด ไอ้สัตว์ทำไมกูมองอ๋อนี่ไงไอ้ เอ๊ะเอาสอง ไอ้เหี้ยรูดีรูดีครับรูดี ฉันไม่รู้ดีแล้วกูจะหันมายิงไอ้เหี้ย เออสัตว์เข้าสี่ร้อย เหี้ย แล้วทีมผมไม่มี ทีมเหี้ยเลย ไปช่วยเพื่อนดีกว่า มันไม่ไหว เดี๋ยวมันก็หาว่าเราว่าเป็น ยุทธเลดอีกเนี่ย ดูดิเนี่ยออบเจกต์โดนยิงจะกำตายห่าเลย มานี่มานี่กูช่วยเพื่อนให้ เออรีบมากัน ไม่เข้าไอ้เหี้ย อีกอย่างแม่งยิงโดน อย่าบังออบเจกต์ ไอ้เหี้ยออบเจกต์ เข้าไปถึง ไปเลยเข้าที่ซีซี มันหนีไปแล้ว โอ้เข้าหกร้อยเพื่อนเราแม่งโหดว่ะ ขอรัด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 ขอคิว ปืนเนี่ยรถถังนี่แรงแรงครับแต่ช้าก็ช้าครับผม ฉายาของมันคือขยะชิ้นโต เห็นนะครับผมแต่ว่ายิงไม่โดนนะครับ สักที สักยังเลยนะ เอาที่นี่ก่อน เอาเลย โอเคครับ ชนะสามตาแล้วครับผมไม่มีแพ้สักตาแต่ว่ารถถังนี้ น่าจะดีนะครับหรือไม่ก็มันขึ้นอยู่กับทีมนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับก็เป็นยังไงครับสำหรับการรีวิวรถถัง ในวันนี้ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ อี พี หน้าผมจะมาทำรถถังอะไร ก็คอยเดากันนะครับผม โอเคครับ งั้นเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย